เลย ร้าน ลำไยก๋วยเตี๋ยวเรือ อะไรเชิญอาคุณนายท่านอบตประวิตร โบกมือ นะเราฉีดเลยโควิด นะฮะอ้าว นะครับก๋วยเตี๋ยวเรือที่อร่อยที่สุดในตำบลคลองสามของเรา นะฮะนี่ครับคนทำสาวแสนสวยโบกมือเลยจ้าโอ้โห ดูว่ายังสวยเลยเนี่ย โอ้โห อ่าเลยมาก็เป็นร้านกล้วยแขก ร้านกล้วยแขกนะ มันทอด ของท่าน อบตประวิตรนะฮะโบกมือเป็นไงคุณนายโบกมือด้วยเป็นไงฮะ เอาวันนี้เราก็มาฉีดโควิดกัน นะครับอ่า ฉีดเลยตามบ้านดูหมาด้วยดูหมาด้วย ดูหมาด้วย ครับ ผมนพนันท์ถึงเจริญหรือว่าตี๋เมืองเอกครับ ตอนนี้ก็ พักทานข้าวก่อนนะฮะ ให้ทีมงานทานข้าวก่อนแล้วเดี๋ยว จะไปฉีดน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด ทุกหลังอย่างแน่นอนตอนนี้อยู่บริเวณหมู่หนึ่ง นะครับฉีดไปประมาณครึ่งครึ่งหมู่แล้ว นะครับพื้นที่เดิม เดี๋ยวจะ ไปฉีดทุกหลังอย่างแน่นอนนะฮะตามที่ท่านได้สอบถามกันเข้ามานะครับไม่ต้องกังวลนะครับไปแน่นอนแต่ตอนนี้ขอให้ทีมงานเติมพลังทานข้าวกันสักนิดนึงก่อน นะครับอดใจรอสักนิดนึงครับแป๊บเดียวฮะไม่นาน นะฮะเดี๋ยวกินข้าวด้วยกันนะฮะใครยังไม่ทานข้าววันก็ทานด้วยกัน นะครับไปแน่นอนครับ รอเลยนะครับรอเลยนะครับ ซอยนี้ นะครับเอาฉีดให้ครบเลยนะข้างในด้วย นะฮะฉีดข้างในด้วย นะครับไม่ต้องเก็บของนะ เดี๋ยวจะฉีดให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้กำลัง ฉีดอยู่ นะครับ เดี๋ยวรอน้ำยาแป๊บหนึ่ง นะกำลังฉีดอยู่ อ่าเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเลยนะครับฉีดในบ้านเลยฮะ ดูแลถึงในบ้านเลย นะครับดูแลถึงในบ้านก็ฉีด นะฮะฉีดกันในบ้านเลยนะครับระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นเดินให้ดี นะครับ อ่าเดี๋ยวเข้าไปในบ้านเลยนะครับฉีดในบ้านเลยฮะ ดูแลถึงในบ้านเลย นะครับดูแลถึงในบ้านก็ฉีด นะฮะฉีดกันในบ้านเลยนะครับระวังลื่นระวังลื่นระวังลื่นเดินให้ดี นะครับ